โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ พบกับน้องทันใจอีกเช่นเคย วันนี้น้องทันใจจะมาอัปเดตอะไรกันบ้าง ตามผมมาเลยครับ สำหรับภาพรวมความก้าวหน้าการก่อสร้างโครงการเดือนมิถุนายน 2565 มีดังนี้ครับ งานโยธา 94.18% งานระบบรถไฟฟ้า 93.22% ความก้าวหน้าโดยรวม 93.77% วันนี้น้องทันใจมีข่าวดีมาบอกพี่ๆ ว่าการติดตั้งคานทางวิ่งรถไฟฟ้า monorail ของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง ได้เสร็จสมบูรณ์ตลอดแนวสายทาง 100% แล้วครับ ปัจจุบันกำลังทยอยติดตั้งทางเดินฉุกเฉิน ระหว่างคานทางวิ่ง ให้เสร็จสมบูรณ์ตามลำดับครับ และในช่วงที่ผ่านมา ทางโครงการได้มีการเพิ่มระยะทางในการทดสอบการเดินรถไฟฟ้า monorail จากเดิมทดสอบการเดินรถจากศูนย์ซ่อมบำรุงถึงสถานีศรีนุช ปัจจุบันเพิ่มระยะทางในการทดสอบการเดินรถ โดยเริ่มจากศูนย์ซ่อมบำรุงถึงสถานีสำโรง ซึ่งรวมกันแล้วได้มีการทดสอบการเดินรถไฟฟ้าทั้งหมด 11 สถานีแล้วครับ พี่ๆคนไหนผ่านมาเจอโบกมือทักทายเป็นกำลังใจให้น้องทันใจด้วยนะครับ สำหรับในช่วงนี้ฝนตกติดต่อกัน ทางโครงการได้ดำเนินการลอกท่อระบายน้ำตามแนวก่อสร้าง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมขังครับ และที่สำคัญพี่ๆรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ครั้งหน้าน้องทันใจจะมาอัปเดตความก้าวหน้าของโครงการเช่นเคย วันนี้น้องทันใจไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ